ใครในที่นี้กำลังปวดหัวเกี่ยวกับการเลือกพันธุ์ยางมาปลูกอยู่หรือเปล่าคะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่า ที่โค่นยางและต้องการที่จะปลูกยาง อยากจะรู้ไหมคะว่าจะปลูกยางพันธุ์อะไรดี วันนี้ครูพิสมัยมีคำตอบมาให้ค่ะ ครูพิสมัยสวนยาง expert มีประสบการณ์การทำงานทางด้านยางพาราค่ะ มา 35 ปี เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพาราค่ะ จากหน่วยงานระดับประเทศนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ไปทำงานระดับโลกด้วยนะคะ ก็จะนำความรู้ตรงนี้นะคะ มาช่วย พี่น้องชาวสวนยาง ครูพิสมัยมีโอกาสได้ไปคลุกคลีกับ สวนยางนะคะ กับเกษตรกรทั่วประเทศนะคะ ทุกภูมิภาค แล้วก็ได้นำประสบการณ์ตัวนี้ค่ะ ไปช่วยทำให้ สวนยางเนี่ยมี ผลผลิตน้ำยางเพิ่มขึ้น และก็มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ เพราะว่าครูพิสมัยตั้งปณิธานว่า จะช่วยให้ชาวสวนยางที่มีความรัก และภาคภูมิใจในอาชีพของตัวเองนะคะ มีรายได้มั่งคั่งขึ้นค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ เพื่อที่จะถ่ายทอดส่งต่อความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ และ ขอเสียงชาวสวนยางด้วยค่ะ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ ใครที่ ตั้งใจจะทำสวนยางค่ะ ช่วยกดหนึ่งให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ครูพิสมัยค่ะ กดรัวๆเลยค่ะ เทคนิคขั้นเทพในการเลือกพันธุ์ยาง ที่ครูพิสมัยจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็คือ พันธุ์ยางเนี่ยมีรู้ไหมคะว่าพันธุ์ยางเนี่ยมีสามกลุ่ม คือกลุ่มแรกคือพันธุ์ที่ให้น้ำยางสูง กลุ่มที่2ให้ทั้งน้ำยางและเนื้อไม้ ส่วนกลุ่มที่3คือกลุ่มที่ให้เนื้อไม้อย่างเดียว อันนี้ก็เลือกตามที่เราต้องการนะคะ ทีนี้แต่ละกลุ่มเราจะปลูกพันธุ์อะไรครูพิสมัยมีคำตอบค่ะ อันแรกก็คือพันธุ์ที่ให้น้ำยาง เน้นน้ำยางนะคะ ก็จะมีอยู่ 3-4 พันธุ์ค่ะ ได้แก่พันธุ์สถาบันวิจัยยาง 251 หรือที่เราเรียกว่า 251 นั่นเอง ทีนี้เราอยากจะรู้ว่า เราจะปลูกพันธุ์อะไร เรามี2อย่างค่ะให้เลือก ก็คือเราต้องดูซะก่อนว่าตัวเราน่ะ สภาพพื้นที่ของเราเป็นแบบไหน เป็นที่ราบหรือเปล่า หรือว่าที่เป็นเนินเขา อันนี้เลือกนะคะ ระหว่างกลุ่มพันธุ์ที่มีอยู่ 4 พันธุ์นะคะ และก็อันที่2คือนิสัยของเราค่ะ เราชอบกรีดยางแบบไหน ชอบกรีดยางวันเว้นวัน หรือว่ากรีดถี่ มันจะเป็นเงื่อนไขที่จะเลือกพันธุ์ยางนะคะ หรือพันธุ์ที่ให้น้ำยางสูงนะคะ ก็จะมีพันธุ์251 พันธุ์251เขาจะชอบที่ราบนะคะ ที่ราบ แล้วก็อันนี้จะเป็นพันธุ์ที่ทรงพุ่มใหญ่ ต้องการหน้าดินลึกค่ะเพราะว่ารากเขาจะหยั่งลงไปในดินถ้าหน้าดินตื้นดินต้องมากกว่า1 เมตร ถ้าหน้าดินตื้นเนี่ยมีโอกาสที่ต้นยางจะล้มได้เพราะฉะนั้นพื้นที่เราต้องหน้าดินลึกแล้วก็ไปที่ราบด้วยเราปลูก251ได้ค่ะ251ถ้ายิ่งสภาพดินดีการดูแลรักษาดีผลผลิตยิ่งสูงปี๊ดเลยค่ะ ครูพิสมัยมีเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะว่า ช่วงเมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วค่ะครูพิสมัยไปที่บุรีรัมย์นะคะจังหวัดหนึ่งของภาคอีสานก็ได้ไปแนะนำเขาว่ามียางพันธุ์ใหม่น่าสนใจปลูกนะ เขาก็ถามว่าจริงได้จริงเหรออาจารย์เพราะว่าเขาเคยปลูกแต่1,600ครูพิสมัยบอกลองดูสิเพราะว่าพันธุ์นี้ไม่ว่าจะเป็นดูข้อมูลละไม่ว่าการเจริญเติบโตหรือว่าน้ำยางก็ให้ดีนะคะเขาก็ลองทำดู รู้ไหมคะว่า ตอนหลังน่ะเขาส่งข้อมูลมาให้ดู ผลผลิตเขาได้ตอนแรกนะคะเปิดกรีดปีแรกนะได้3 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีค่ะอันนี้คือยางแห้งนะคะคือเขาทำยางแผ่นนะคะ พอยิ่งปีต่อไปยิ่งเพิ่มขึ้นเป็น400 500จนกระทั่งปีที่5ค่ะ เขาได้ตั้ง700 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีค่ะเห็นไหมคะเป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตดีจริงๆค่ะ ตอบสนองต่อปุ๋ยยิ่งใส่ปุ๋ยยิ่งให้ผลผลิตน้ำยางได้มากนะคะอันนี้อย่าลืมค่ะพันธุ์นี้เหมาะสมแต่ว่า ไม่ชอบการกรีดถี่นะคะกรีดแค่วันเว้นวันพอถ้ากรีดถี่เนี่ยตายนึ่งค่ะเนี่ยค่ะพันธุ์นี้น่าสนใจนะคะ เนี่ยค่ะก็ดีใจมากเลยเพราะว่าเขารายได้เขาเพิ่มขึ้นเขาบอกครูพิสมัยบอกว่าโอ้อย่างนี้เขาสบายเลยเขาจับเงินล้านได้ คิดดูสิว่าเขาได้ผลผลิตเอาแค่500 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีนะคะ เขา ขายกิโลกรัมละ40 บาทเอาแค่40 บาทนะคะปกติมันขึ้นเป็น50 60แค่40เขาก็ได้ละ 20,000 ละพอได้ละ 20,000 เขามี50 ไร่เขาได้เงินล้านเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะจับเงินล้านไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ เพียงแค่เราทำให้ถูกวิธีค่ะเราก็ได้แล้วค่ะ อันนี้เขาก็ดีใจค่ะเขาก็บอกครูพิสารมาค่ะ 1,600 ละค่ะดีไหม 1,600 ก็ดีค่ะเพราะว่า 1,600 เนี่ย เขาชอบที่เขาเป็นพันธุ์ที่ทรงพุ่มปานกลางเราสามารถที่จะไปปลูกที่เนินได้นะคะอันนี้ก็ให้ผลผลิตดีแต่ว่าผลผลิตเขาจะไป กลางๆค่ะก็คือปีแรกค่ะเขาจะให้ที่เราเปิดกรีดจะให้ผลผลิตน้ำยางประมาณ200 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีค่ะแล้วเขาก็จะเพิ่มขึ้นเป็น300 400ของเขาไปงั้นนะคะจะไม่เกิน400นะคะจะอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าเขากินได้นานถ้าเราดูแลดีกรีดยางดี มีฝีมือในการกรีดยางให้ต้นยางยิ่งได้มากค่ะยิ่งได้ถึง20 ปี 30 ปีเนี่ยยิ่งให้ผลผลิตน้ำยางมากค่ะ อันนี้ก็มีนะคะตัวอย่างครูพิสมัยไปที่ นะคะที่จังหวัดพะเยาค่ะ จังหวัดพะเยาเขามาเล่าให้ครูพิสมัยฟังว่า ครูพิสมัยเชื่อไหมกรีดยาง8ต้นได้1กิโล โอ้น้ำยางออกมากจริงๆค่ะ แบบจริงจริงเหรอครูพิสมัยก็ถามว่าจริงเหรอแบบเป็นไปได้ไงแบบจริงๆใครๆก็บอกว่าจริงค่ะไปเห็นมากับตาแล้วค่ะครูพิสมัยก็เลยไปตามไปดูนะคะที่ป่าซางนะคะตรงนั้นน่ะเขาปลูกกันเยอะเป็นรุ่นแรกที่ปลูกยางตั้งแต่สมัยอีสานเขียวนะคะ และทีนี้ต้นยางโตตั้งเกือบ30ปีนะคะ ก็ดูแล้วก็จริงๆด้วยเพราะเขากรีดดีมาแต่เดิมกรีดดีไม่กรีดบาดนะคะแล้วก็ต้นยางสมบูรณ์ใส่ปุ๋ยก็ให้ผลผลิตน้ำยางดีนะคะแต่ว่าเป็นเฉพาะช่วงหน้าหนาวนะคะช่วงที่ต้นฤดูก็ค่อยๆไต่ระดับไปนะคะเพราะว่าพันธุ์นี้จะให้ตอนเริ่มเปิดกรีดในแต่ละปีนะคะช่วงพฤษภาไปถึงตอนกันยาผลผลิตยังน้อยอยู่แต่พอเข้าหน้าหนาวนะคะ ตุลาพฤศจิกาธันวาพวกนี้ผลผลิตสูงนะคะ8ต้น1กิโลนะคะ เนี่ยค่ะที่เขาทำได้จริงๆนะคะเป็นพันธุ์ที่ ดูแลรักษาให้ดีนะคะ และทีนี้ พันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์สถาบันวิจัยยาง226ล่ะดีไหม พันธุ์นี้ มีปลูกน้อยค่ะเพราะว่า เขาจะมีข้อจำกัดที่ว่าให้ผลผลิตน้ำยางดี ให้สูงนะคะแต่ว่าเขาจะเป็นสีดำ มันก็จะเป็นข้อจำกัดแล้วว่าในบางพื้นที่ อย่างเช่นเนี่ย ที่เขาจะต้องการน้ำยางนะคะไปทำซิปนะคะเป็นทำเห็นไหมฮะที่ซิปที่เป็นในผ้ายืดตรงนั้นนะหรือว่ายางยืดต่างๆเขาจะต้องการสีขาวเพราะฉะนั้น พัน226ก็เลยไม่ต้องการแต่ว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์บางอย่างอย่างเช่นไปทำล้อรถยนต์ตัวนี้เขาไม่เกี่ยงค่ะสีดำก็ได้เพราะว่าเวลาเขาไปขั้นตอนในกระบวนการผลิตเนี่ยในที่เขาจะทำล้อรถยนต์เนี่ยเขาจะไปผสมกับ ผงถ่านนะคะผงถ่านสีดำใช่ไหมคะเห็นไหมคะว่าออกมาเป็นสีดำนะคะอันนั้นคือเขาไม่เกี่ยงค่ะเขาก็ซื้อได้พันธุ์นี้ก็ดีค่ะ226เนี่ยเป็นพันธุ์หนึ่งที่น่าปลูกน่าสนใจนะคะตรงนี้อันนี้ก็คือจะมาช่วยค่ะว่าให้ มีหลายๆพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์ที่เราจะมาเลือกค่ะ และอีกพันธุ์หนึ่งคือพันธุ์ BPM 24 พันธุ์นี้นะคะครูพิสมัยก็ไปตรงที่นครศรีธรรมราชเขาบอกว่า ครูแนะนำได้ยังไงพันธุ์นี้ไม่ดีเลยทำไมล่ะคะต้นยางตายนึ่งไปหมดเลย ครูพิสมัยก็ไปดูอ๋อ ไปกรีดปรากฏว่ากรีดถี่มากเลยกรีดทุกวันที่ฝนไม่ตกค่ะ ก็เลยไปบอกเขาว่าไม่ได้นะ มันพันธุ์นี้มันต้องกรีดวันเว้นวันค่ะก็ยังโชคดีที่ว่าจะมีชาวสวนกลุ่มหนึ่งที่เขา เพิ่งจะเริ่มเปิดกรีดเขาก็ถามว่าจริงเหรอครูบอกจริงกรีดวันเว้นวันพอแล้วทีนี้เขาก็ไปกรีดแล้วเขาก็ตอนหลังเขาก็บอกว่า จริงด้วยแบบครูว่าแหละให้ผลผลิตน้ำยางดีมากเลยและต้นยางก็ไม่เป็นตายนึ่งเป็นน้อยมากค่ะเพราะว่าเราไปกรีด ไม่กี่ถี่อย่างเงี้ยนะคะเขาก็อันนี้เขาดีใจค่ะก็ฟังแล้วโอ้โหก็เราก็ดีใจกับชาวสวนยางด้วยนะคะนี่ค่ะเป็นกลุ่มพันธุ์นะคะที่ให้ผลผลิตน้ำยางสูงใครอยากจะปลูกพันธุ์อะไรเลือกค่ะตามนี้ค่ะแล้วก็ดูสภาพพื้นที่ของเราด้วยนะคะ ถ้ายังไม่แน่ใจก็ให้เขียนใต้คอมเมนต์มาบอกมาถามครูพิสมัยได้นะคะว่าสภาพพื้นที่เป็นอย่างไรหรือว่าถ้าดีถ่ายรูปมาด้วยเลยค่ะเห็นสภาพพื้นที่แล้วเราก็สามารถที่จะแนะนำได้นะคะ ใครปลูกในกลุ่มพันธุ์เนี่ยใครปลูกยางพันธุ์อะไรไปบ้างนะคะ หรือว่าคิดจะปลูกพันธุ์อะไรช่วยคอมเมนต์บอกครูพิสมัยหน่อยนะคะว่าที่คิดว่าจะปลูกพันธุ์อะไรดีค่ะในกลุ่มพันธุ์ที่ให้น้ำยางสูงนะคะ กลุ่มนี้คือพันธุ์ที่ให้น้ำยางและก็เนื้อไม้ด้วย คือได้ทั้งสองอย่างก็คือผลผลิตน้ำยางจะไม่ถึงกับพุ่งปี๊ดสูงเหมือน251นะคะเหมือนพันธุ์ในกลุ่มแรกแต่ว่าเขาก็ยังให้สูงอยู่ แต่หลายๆคนคงคุ้นเคย ในกลุ่มนี้นะ คือพันธุ์ PB 235นึกออกไหมคะทรงต้นเขาจะสูงสวยมากนะต้นเบาตรงนะคะขายไม้ยางได้เยอะ เพราะเขาแตกกิ่งก้านน้อยกิ่งก้านเขาจะเป็นกิ่งก้านเล็กๆแถมว่าพออายุเยอะเข้าเขาก็จะทิ้งกิ่งลงมาโดยธรรมชาติค่ะต้นเขาจะสวยมากค่ะตรงนี้ ทีนี้น้ำยางเขาก็ให้สูงนะคะแต่ว่าเขาไม่ทนกับการกรีดถี่ค่ะ ตัวนี้ต้องห้ามเลยค่ะถ้าเป็น235เนี่ยให้กรีดวันเว้นวันค่ะ นี่อันนี้ก็มีเหมือนกันค่ะที่ครูพิสมัยไปเจอแถว จังหวัด ทางภาคตะวันออกนะคะจังหวัดตราดนะคะเขาปลูก251ต้นสวยมากค่ะเขาก็ถามครูพิสมัยว่าจะกรีดยังไงดีครูพิสมัยบอกว่าอย่าไปกรีดทีนะให้กรีดห่างเอาเขาก็เชื่อค่ะแล้วเขาก็ได้น้ำยางดีจนเดี๋ยวนี้ยางอายุ20ปีนะคะต้นสูงมากโอ้ยแทบจะแบบครึ่งหนึ่งของเรานะไปโอบกอดนะคะเขาก็ แล้วก็ให้น้ำยางดีด้วยค่ะเขาก็บอกขอบคุณเพราะว่าทำให้เขาตอนนี้ทุกคนก็ไปดูตัวอย่างที่สวนยางเขาเยอะนะคะให้เป็นตัวอย่างนะคะว่าถ้าอยากให้ต้นยางได้เนื้อไม้ดีโตดีและให้น้ำยางนะคะน้ำยางก็ดีนะและอีกพันหนึ่งก็คือพันธุ์อันนี้เขียนผิดค่ะก็คือเป็นพันธุ์ RRIC นะคะ คือเป็นพันธุ์ที่มาจากศรีลังกานะคะเป็นพันธุ์ที่โตดีพันธุ์ RIC 110นะคะอันนี้ก็ให้ เนื้อยางดีน้ำยางก็ดีด้วยค่ะ จะเห็นว่าจะปลูกมากแถวภาคตะวันออกนะคะแถวตราดแถวจันทร์นะคะตรงนี้จะเป็นที่ที่เป็นแหล่งที่มีพันธุ์นี้มากนะคะปลูกแล้วก็ต้นยางก็โตดีค่ะ ใครปลูกพันธุ์235บ้างคะเนี่ย ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะหรือว่าใครกดพันธุ์ RIC 110ค่ะใครปลูกพันธุ์110บ้าง จะได้รู้นะคะวันหลังคุณพิสมัยมีโอกาสจะได้แวะไปเยี่ยมที่สวนของ พวกเรานะคะพวกเราชาวสวนยางนะคะ อันนี้คือพันธุ์ที่ให้ทั้งน้ำยางและก็เนื้อไม้มากนะคะส่วนกลุ่มที่3คือพันธุ์ส่วนพันธุ์ที่ให้เนื้อไม้ค่ะมันก็มีค่ะสวนยางนะคะที่ครูพิศมัยไปเจอทางภาคเหนือนะคะเขาบอกว่า อยากจะได้ พันธุ์ยางที่ให้ ที่ปลูกแล้วคือเขาไม่สนใจเอาน้ำยางแต่ว่าเขาต้องการปลูกเพื่อให้ได้ไม้โตเร็วเพราะไม้ยางก็ขายได้ราคาอย่างนี้นะคะ อยากจะได้ตรงนี้ด้วยเพราะว่าบางปีนะคะมีบางปีที่ขาดแคลนมากเลยเพราะว่าต่างประเทศต้องการไม้ยางไปทำไม้เฟอร์นิเจอร์ค่ะตอนนี้ไม้เฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้ยางเนี่ยเราสู้ได้ค่ะเขาเรียกว่าไม้สักขาวนะคะ คือไม่ต้องไปรอไม้สักนะคะเพราะว่าไม้สักเขาโตของเขาก็ใช้เวลาหลายปีนะคะหลายสิบปีแต่ไม้ยางมันเป็นถือว่าเป็นไม้โตเร็วนะคะตรงนี้เราก็เป็นข่าวที่แบบว่าเราก็ดีใจนะคะที่มีการที่นำเอาไม้ยางของเราเนี่ยไปทำไม้เฟอร์นิเจอร์กันเยอะนะคะแล้วก็ทำออกมาสวยมากค่ะอันนี้ก็เป็นขึ้นที่ขึ้นชื่อนะคะของไทยเรา ทีนี้ พันไม้ยางที่ให้ผลผลิตน้ำยางสูงนะคะคุณพิสมัยก็แนะนำเขาให้เขาเลือกเขาก็บอกว่านี่ก็มีฉะเชิงเทรา50นะคะเป็นผลผลิตไม้ยางดีค่ะไม่ใช่น้ำยางนะคะอันนี้คือน้ำยางเป็นรองไม้ยางเป็นหลักนะคะอันนี้โตดีค่ะเป็นพันธุ์ที่โตดีนะคะแล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์แอปรอส2037อันนี้ก็เป็นพันธุ์จากอินโดนีเซียค่ะอันนี้จะคล้ายๆกับพันธุ์235ต้นเบาตรงใหญ่มากนะคะถ้าไปดูต้นกำเนิดของเขาค่ะที่ประเทศอินโดนีเซียน่ะ โอ้แทบจะโอบกอดไม่มิดนะคะต้นโตนะคะแล้วก็เปลือกหนาด้วยนะคะอันนี้เหมาะสำหรับเป็น ต้นที่แบบว่าใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะและอีกพันธุ์หนึ่งก็คือ BPM 1นะคะอันนี้นะคะจะเห็นว่าพวกนี้ค่ะจะเป็นพันธุ์ที่โตเร็วนะคะ ส่วนน้ำยางเนี่ย คือให้กรีดสักประมาณสัก 2-3 ปีก็พอแล้วและจากนั้นพออายุสัก10 ปีก็โค่นขายไม้ยางไปค่ะตัวนี้สำหรับพันธุ์ยางที่เป็นไม้ยางค่ะเราทำขึ้นมาเพื่อที่จะมาให้สำหรับ ป้อนให้กับโรงงานไม้เฟอร์นิเจอร์ค่ะว่ามีหลายหลายที่นะคะที่เขาต้องการที่จะปลูกยางเพื่อรักษาพื้นที่แล้วก็ขายไม้ยางค่ะมีรายได้ด้วยเพราะปลูกไม้ป่าอย่างอื่นมันใช้อายุมากค่ะอายุยาวนานก็เลยอยากจะหาไม้ที่โตเร็วนะคะก็อันนี้ในกลุ่มไม้โตเร็วก็มียางพาราค่ะอยู่ในกลุ่มกับเขานะคะ อันนี้ก็เห็นไหมคะว่ามีทางเลือกให้เราใช้นะคะ ก็เพื่อนๆสนใจไหมคะสนใจพวกพันธุ์ให้เนื้อไม้หรือเปล่า เลือกได้เลยนะคะว่าอยากจะได้ยังไงนะคะเอามาพันนี่ค่ะ ตอนนี้กำลังท็อปฮิตค่ะที่ถามกันเยอะ พันธุ์ RIT 3904 นะคะอันนี้เป็นพันธุ์ที่อยู่ในชั้น2แล้วค่ะกำลังจะขยับขึ้นมาเป็นชั้น1เป็นพันธุ์ที่คนสนใจมากเพราะเป็นข่าวโด่งดังว่าเป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตน้ำยางดีต้นก็โตดีด้วยค่ะ คือคนชอบของใหม่นะคะ ถ้าถามมาว่า ครูพิสมัยช่วยบอกหน่อยมีข้อเสียยังไงบ้างอย่าบอกแต่ข้อดี <laughs> ข้อดีรู้แล้วให้ผลผลิตน้ำยางดีนะคะ อันนี้ครูพิสมัยเท่าที่ดูนะคะก็คือว่าเราต้องรอดูก่อนค่ะตอนนี้คณะกรรมการปรับปรุงพันธุ์ยางเขากำลังพิจารณาอยู่นะคะว่าเขาจะมีทีมงานค่ะเป็นทีมงานใหญ่เลยค่ะที่เขาไปปลูกยางทั่วประเทศเพื่อเขาจะดูว่าพันธุ์ยางเนี่ยมีการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมยังไง เพราะว่าบางพันธุ์เนี่ยอย่างที่เขาบอกนะว่าอย่างพันธุ์251นะคะที่ว่าโตดีให้น้ำยางสูงแต่ว่าไม่เหมาะสำหรับที่ลาดชันหน้าดินตื้นไม่ได้นี่แหละค่ะเขาถึงได้มีที่มาที่ไปอย่างเงี้ยค่ะรออีกสักนิดนึงนะคะเร็วๆนี้ค่ะเดี๋ยวจะมีพันธุ์นี้ออกมา3904นะคะแล้วก็จะเป็นพันธุ์ที่เราเป็นพันธุ์หนึ่งที่เราใช้เลือกตัดสินใจนะคะ ทีนี้ถ้าจะดูแล้วนะคะที่ครูพิสมัยดูว่าพันธุ์นี้เนี่ยพ่อแม่เขาเป็นใคร เขาก็เป็นพันธุ์ที่มาจาก RRII อันนี้มาจากอินเดียนะคะมาจากอินเดีย203เป็นพันธุ์ที่โตดีให้ผลผลิตน้ำยางดีนะคะแล้วก็ทนแล้งด้วยอันนี้เห็นไหมคะ ดูแค่แม่ก็ดีแล้วมาดูพ่อค่ะพ่อก็คือ PB 235 PB 235เมื่อกี้นี้ยังในกลุ่มของ น้ำยางแล้วก็เนื้อไม้ดีนะคะนี่แหละค่ะเขาเป็นตรงต้นคือต้นนี้พวกนี้จะต้นโตดี แต่ว่า ก็คือถ้าเป็นข้อจำกัดนะคะที่ครูพิสมัยเห็นง่ายๆอันแรกก็คือการกรีดค่ะ อย่าไปกรีดทีพันธุ์พวกนี้กรีดทีไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นพ่อแม่เนี่ยถ้ามาจาก PB 235เนี่ยห้ามกรีดทีนะคะกรีดทีเมื่อไหร่ ตายนึ่งทั้งนั้นเลยค่ะเป็นโรคเปลือกแห้งเพราะฉะนั้นอย่ากรีดที ต้องกรีดวันเว้นวันค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลบางส่วนนะคะที่ครูพิสมัยนำมาเสนอให้วันนี้นะคะ คือให้เห็นภาพนะคะว่า พันยางเราจะเลือก พันยางอย่างไรนะคะที่เราจะเลือกเราก็ต้องดูสภาพพื้นที่เราด้วย ดูนิสัยของเราด้วยเราต้องดูตัวเรานะคะให้พันธุ์ดีขนาดไหนมาเจอคนที่เกรดถี่ ก็ตายเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นจะต้องเลือกพันธุ์ยางให้เหมาะสมกับนิสัยของเราด้วย เราจะต้องจัดการ เงินล้านหาได้ไม่ยากค่ะ เลือกพันธุ์ยางนะคะจะให้น้ำยางสูงจะให้เนื้อไม้สูงหรือว่าให้ทั้งเนื้อไม้ทั้งน้ำยางค่ะเลือกเอาค่ะ เป็นข้อมูลที่ครูพิสมัยมาให้นะคะแต่ใครอยากจะได้ข้อมูลลึกๆนะคะครูพิสมัยมีคอร์สนะคะกำลังจะเปิดคอร์สเร็วๆนี้ค่ะ ที่จะสอนเชิงลึกเลยจับมือทำให้พวกเราได้เงินล้านค่ะไม่ยากค่ะ ก็ใครสนใจให้ลงชื่อไว้เลยนะคะครูพิสมัยจะให้ราคา เริ่มต้นเลยค่ะราคาเริ่มที่เปิด คอร์สเลยค่ะหรือเรียกว่า Early Bird นะคะก็คือเริ่มต้นเลยค่ะอันนี้จะให้ราคาย่อมเยามากนะคะ ส่วนใครที่ตัดสินใจช้าไปตัดสินใจหน่นวันที่ครูพิสมัยจะเปิดคอร์สแล้วอันนั้นราคาอาจจะสูงขึ้นนะคะอันนี้ก็ครูพิสมัยบอกไว้ก่อนนะคะไม่ใช่ขู่นะคะคิดถึงสวนยางแนวใหม่คิดถึงครูพิสมัยสวนยาง expert นะคะ